สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่องอ่าเที่ยวมั่วไป วันนี้เขาจะมานะครับผมทดสอบเป็นอุปกรณ์ นะครับผมไม้กันสั่นนะ รีวิวนะครับผมบ้าน ทรงโมเดิร์นนะครับผม อ่างบประมาณเบื้องต้นนะครับผม สองแสนห้าหมื่น ตอนนี้ นะครับผมช่างได้อ่าก่อสร้างไปนะครับผม ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มฉาบปูนนะครับผมที่ผนังกันไปบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับผมว่าตอนนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไปไปดูกัน ผมจะใช้นะครับผมไม้กันสั่นนี้ถ่ายนะครับผมแล้วก็จะได้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆนะครับผมสมาชิกนะครับทุกท่านได้ดูนะครับผมว่า ภาพในการนะครับผมถ่ายจากไม้กันสั่นนะครับแล้วก็ ถ่ายจากมือถือธรรมดานั้นต่างกันแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ผมใช้ไม้เซลฟี่อยู่นะครับผมเดี๋ยวก็ จะนะครับผมเดินเข้าไปนะครับผมภายในบริเวณบ้านนะครับแล้วก็จะถ่ายให้กับเพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ในการใช้ไม้เซลฟี่นะครับผมคุณภาพของภาพนั้นจะออกมาเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปทดลองกันดู ครับตอนนี้ผมได้ใช้ไม้เซลฟี่นะครับผมแล้วก็ได้เดินนะครับผมเข้ามาที่บริเวณนะครับ ภายในบ้านนะครับ ก็ เดินเข้ามาดูไซต์งานก่อสร้างนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่านะครับผม <coughs> มีการฉาบนะครับผมผนังไปนะครับผม อ่า พอประมาณแล้วนะครับ บริเวณที่ห้องนี้นะครับผมก็ ฉาบนะครับผมที่ด้านในนะครับผมหนึ่งแผงนะ แสงมันอาจจะน้อยนะครับผมก็อ่า ด้านนี้ฉาบไปนะครับผมสองแผงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่ะนี่คือการนะครับผมใช้ไม้เซลฟี่ <coughs> ในการถ่ายนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับผม ภาพมีการนะครับผมเคลื่อนสั่นไหว อ่าพอประมาณนะครับ จากนั้นผมเดินมานะครับผมทางบริเวณหลังบ้านนะครับผมซึ่งมันจะเป็นพื้นที่ตะปุ่มตะป่ำนะครับ อ่า ออกมานะครับผมบริเวณข้างบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็ อ่าเดินนะครับผมมาเรื่อยๆนะ ปึ๊บทีนี้ผมจะไปลองนะครับผมใช้ไม้นะครับผมที่เป็น ไม้ กันสั่นนะครับผมแล้วก็มาดูคุณภาพของ อ่า วิดีโอกันนะครับผมว่าจะต่างกันแค่ไหนนะครับ ครับตอนนี้ผมได้ใช้นะครับผมไม้กันสั่นนะครับ อ่าในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผมแล้วก็จะหมุนบนนะครับผมไปรอบๆนะครับดูนะครับผมกล้องก็จะนะครับผม เคลื่อนตามนะครับผมเป็นจังหวะเนาะทีนี้ผมจะพานะครับ เพื่อนๆเดินเข้าไปนะครับผมแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับผมกับ การใช้ไม้เซลฟี่นะครับผมแล้วก็ไม้กันสั่นนะครับว่าคุณภาพของวิดีโอนั้น มันนะครับผมจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับไป ครับตอนนี้ผมได้ใช้ไม้ อ่ากันสั่นนะครับผมแล้วก็เดินเข้ามานะครับ ในบริเวณไซต์งานก่อสร้างที่ ช่างได้ทำงานทิ้งไว้นะครับผม ใช้นะครับผม ไม้กันสั่นนะครับซึ่งมันจะมีนะครับอ่า แอปที่ทำงานร่วมกันกับโทรศัพท์นะครับ เป็นแอปของโมซ่านะครับผมจะทำให้สามารถนะครับผม อ่าทำให้ภาพนั้นมีมุมกว้างได้นะครับผมแล้วก็ จะทำให้การนะครับผม smooth ของภาพนั้น มองเห็นได้ชัดนะครับ มากขึ้นเพราะว่านะครับผมทำงานร่วมกันกับแอปที่ มีมาในไม้กันสั่นนะครับแล้วก็เราก็โหลดแอปของโมซ่านะครับลงไปในโทรศัพท์ นะครับแล้วก็ใช้แอปในการนะครับผม ถ่ายกล้องวิดีโอนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับผม การเดินนะครับผมก็เดินรวดเร็วเท่ากันนะครับแต่ว่าคุณภาพนะครับทีนี้ผมเดินมาด้านหลังบ้านนะครับผมที่พื้นตะปุ่มตะป่ำนะ ทีนี้นะครับผมคุณภาพของงานของภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่าความ smooth ของภาพนั้นนะครับผม มีมากกว่ากันนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็เดินออกมานะครับผมด้านนอกแล้วอ่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมประมาณนี้นะครับตอนท้ายก็มีนะครับผมนักฆ่าฮานอยเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันนะครับผม เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับนักฆ่าฮานอยอยู่ตอนท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้อ่ะ ก็นะครับผมรีวิวไม้กันสั่นนะครับผมโมซ่านะครับ Mini Essential นะครับผมตัวเดิมนะครับผมที่ไปเคลมกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนี้ มีเวลาเราก็จะไปนะครับผม อ่าท่องเที่ยวกันนะครับแถวนี้มีน้ำตกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมวันนี้ก็มีนะครับผมข้อมูลอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่องเที่ยวมั่วไปนะครับผมวันนี้มาดูหวยลาวกันก่อนเลยนะครับ หวยลาวนะครับผม <coughs> ชุดเด่นๆนะครับผมเป็นนะครับ สามเก้านะครับผมแล้วก็สามแปด แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นหนึ่งห้านะครับแล้วก็หนึ่งสี่นะครับผม เด่นนะครับผมสี่ชุดนะครับ ศูนย์ห้านะครับศูนย์สี่นะเด่นนะครับผมสี่ตัวสามแปด สามเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับตัวรองเป็นศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สองนะครับ อ่าทีนี้มาดูสามตัวนะครับสามตัว เด่นนะครับศูนย์หนึ่งห้านะครับ อ่าศูนย์หนึ่งห้านี่มันซ้ำนะครับผมอ่าเก้าหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้านะครับ สี่สามเก้า ห้า สามเก้านะครับผมให้เด่นไปสี่ชุดนะครับ ที่เหลือก็ลองนะครับผมลองก็ให้ติดเอาทุนคืนกันบ้างนะประมาณนั้นนะครับ สองตัวเหมือนกันนะครับผมสองตัวบนล่างนะครับผมก็ให้ติดเอาทุนคืนเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับผม ชุดเด่นก็เป็นสี่ชุดนี้นะครับชุดรองสี่ชุด อ่ะก็เป็นหวยลาวนะครับ วันนี้ หวยลาวง่ายหน่อยวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับเด่นสี่ชุดนะ เด่นสี่ชุดอ่ะ ลองสี่ชุดนะครับ สามตัวนะครับเด่นสี่ชุดลองสี่ชุด ตัวกันนะครับเอาทุนคืนประมาณนี้นะ ทีนี้มาดู นะครับ นักฆ่าฮานอยผลงานเป็นไงเมื่อวานนักฆ่าฮานอยนะครับ นักฆ่าฮานอยผลงานของเมื่อวานนะอ่ะมาดูผลงานของเมื่อวานกันนะครับนักฆ่าฮานอย นักฆ่าฮานอยมากันเกือบทุกนอยเลยนะครับผมเมื่อวานน่าเสียดายมากอ่ะ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยปกติ วี ไอ พี อ่ะมาดูกันนักฆ่าฮานอยนะครับ <coughs> ฮานอยพิเศษสองเก้าเก้านะครับเก้าเก้าไม่มีเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ก็ไม่มีนะครับผมฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษหลุดนะครับ สองเก้าเก้า เก้าศูนย์ไม่มีเก้าศูนย์นะครับมีแค่เจ็ดศูนย์เท่านั้นเอง ฮานอยปกตินะครับแปดแปดสองนะครับผมแปดสองมีนะครับ อ่ะแปดสอง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดมีนะครับตัวที่ชนกันฮานอยพิเศษมานะครับผม ฮานอย วี ไอ พี เก้าสามนะครับอ่ะเก้าสาม เก้าสาม หกสี่ หกสี่ไม่มีนะครับผมดังนั้นเมื่อวานนะครับเข้าฮานอย วี ไอ พี กับฮานอย ปกติเท่านั้นเองนะ <coughs> มาดูวันนี้กันนะครับผมสำหรับฮานอยนะครับสูตรนักฆ่าฮานอยสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่นะเมื่อวานก็ผ่านมานะครับหลุดฮานอยพิเศษไปเท่านั้นเองนะ วันนี้นะครับผม เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกสี่สามสองฝั่งฮานอยสูตรเจ็ดใหม่นะครับหกสี่สามสอง ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ วันนี้เลขเด่นนะครับเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์มีครบหมดเลยนะครับผมฝั่งทั้งฮานอยสูตรเจ็ดนะ ฝั่งฮานอยนี่นะครับผมก็มีศูนย์นะครับ มีศูนย์ตัวเดียวนะ เก้าไม่มีนะครับผมแปดไม่มีเจ็ดไม่มีอ่ะ ชนเด่นอีกชุดนะครับผมเป็นหก เจ็ดแปดนะครับดังนั้นวันนี้ชุดเด่นก็จะเป็นเจ็ดกับแปดนะครับสองสายนี้นะครับ แปดชุดนะครับผม เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง แปดหก แปดสี่ แปดสามแล้วก็แปดสองนะครับผมเป็นชุดนักฆ่าฮานอยนะครับสำหรับสูตรที่หก <coughs> ทีนี้มาเปรียบเทียบนะครับผมเปรียบเทียบฮานอยนะ ฮานอยวันนี้กันนะครับผมอ่ะ เริ่มที่ฮานอยพิเศษกันก่อนนะครับเดี๋ยวขยับ สักนิดหนึ่ง ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ด สามสองหนึ่งนะครับ มาดูชนตัวไหนกันบ้างนะครับในนักฆ่าฮานอย สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเจ็ด สามหก สามเจ็ด สามแปด ที่ชนนะครับผมมี สามเจ็ด สามแปดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมวิเคราะห์จากสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สูตรนี้นะครับวิ่งหกกับเจ็ดนะฮานอยพิเศษวันนี้นะครับผม เด่นฟังนะครับผมขวามือ หกห้า หกห้า หกหก หกเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับฝั่งซ้ายมือ สามเจ็ด สามแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาดูตัวเลขที่ชนนะครับ ใน นักฆ่าฮานอยเนาะ หกห้าหกหกหกเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดหกห้านะครับผมมีติด มีติดหกห้าเจ็ดห้านะครับ หกห้าอ่ะนะครับผม ที่ตัวที่ติดนะมีหกห้านะครับ เจ็ดห้า หกเจ็ดมีไหมหกเจ็ด หกเจ็ดอ่ะหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดตัวนี้ชนนะครับผม อ่ะหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดมีไหมเจ็ดเจ็ดไม่มีนะครับผม เจ็ดหกอ่ะเด่นอยู่สามตัวนะครับแปดหกมีนะครับผม แปด แปดหกมีนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดไม่มีนะครับผมเด่นอีกตัวเป็นแปดหกนะครับหนึ่งสองสามสี่ชุดนะครับ แปดห้าไม่มีนะครับผม อ่าเด่นอยู่ที่นะครับผมสี่ชุดนะฮานอยพิเศษฝั่งขวามือนะครับทีนี้ไปดูฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือนะครับสาม สามหกสามเจ็ดสามแปดสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ด สามแปด สองหกสองเจ็ดสองแปด อ่ามีสามเจ็ดนะครับ สามแปด สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะครับสี่ชุดนะ ฮานอยพิเศษนะครับผมสี่ชุดวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นฮานอยปกติ <coughs> ฮานอยปกตินะครับ หกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็สองสามสี่ มาดูนะครับตัวเลขที่ชนกันกับ สูตรนักฆ่าฮานอยนะครับผม วิเคราะห์ชุดนี้กันไปก่อนตามสูตรนี้นะครับผมหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้านะครับ หกเก้า หกแปดหกเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับหกชุดฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือนะครับ หก สี่ หกสี่ หกสาม หกสอง หกสี่หกสามหกสอง หกสี่หกสามหกสอง เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองนะครับผมหกชุดเท่ากันนะครับผมสำหรับฝั่งนี้นะครับผมหกชุด <coughs> หกชุดนะครับวิ่งนะครับเป็นหกกับเจ็ด วิ่งเป็นหกกับเจ็ดนะครับทีนี้มาวิเคราะห์กับชุดนักฆ่าฮานอยนะครับผมสายขวามือนะครับหกเก้าหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะครับ หกเก้าหกแปดนะครับหกเก้ามีนะครับผม หกแปดมีนะครับ หกเจ็ดมีนะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าไม่มีนะครับผมเจ็ดเก้าไม่มีเจ็ดแปด เจ็ดแปด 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 ไม่มีนะครับ เจ็ดเจ็ด ไม่มีนะครับผมวันนี้เด่นอยู่ที่สามชุดนะครับลองสามตัวนะครับเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด มาดูฝั่งซ้ายมือนะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่หก สี่เจ็ด สามหก สามเจ็ด สองหก สองเจ็ดนะครับ สี่หก สี่หก ไม่มีนะครับผมอ่ามีสี่เจ็ดนะครับ สามเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ดนะครับ มีสี่แปด เจ็ดสี่มีสี่แปดนะครับ สี่แปดมี สามแปดมีนะครับ สองแปดมีอ่า ดังนั้นนะครับผมวันนี้นะฮานอย ปกตินะครับผม ชุดฝั่งนะครับผมซ้ายมือนะครับผม สี่เจ็ด สี่แปด สามเจ็ด สามแปด สองเจ็ด สองแปด ฝั่งขวามือนะครับผมหกเก้า หกแปด หกเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเป็นชุดตัวรองนะครับ เป็นชุดตัวรอง อ่ะนะครับผมฝั่งละหกชุดนะครับผมเลือกใช้งานนะครับผมตามที่เพื่อนๆนะครับผมสมาชิกชอบเนาะ เลือกเอานะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ทีนี้มาดูข้อมูลนะครับผมฮานอย วี ไอ พี นะครับเป็นฮานอยสุดท้ายแล้วกันนะครับ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้วิ่งเป็นสามกับสี่นะครับ สามกับสี่วิ่งอ่ะ ฝั่งซ้ายมือนะครับผมมี สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับฝั่งขวามืออ่าฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายมือ สามสองนะครับ สี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสามแล้วก็ห้าสี่นะทีนี้เรามาดูข้อมูลกันนะครับ มันไม่มีโอกาสที่จะตรงนะครับผมเพราะว่าข้อมูลนะคะฮานอยนั้นเป็นข้อมูลของฮานอยสูตรที่เจ็ดนะครับอ่าสูตรฮานอยปกติเนาะใช้นะครับผม สูตรหวยของฮานอยปกตินะครับมาคำนวณดังนั้นตัวนี้ให้เน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับ ทีนี้ผมจะวิเคราะห์สำหรับตัวนี้นะครับผมก็คือหกชุด ที่วิเคราะห์กันไว้นี้เองนะครับผม สามเจ็ดนะครับ สี่เจ็ด สามแปด สี่แปดนะครับผมตัวเด่นสี่ชุดนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เด่นเด่นไม่ได้นะครับผมใช้งานนะครับผม จำนวนนะครับผมหกชุดนี้นะครับตัวเลขเบิ้ลหามเป็นสามสามกับสี่สี่เท่านั้นนะครับสามสอง สี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสาม ห้าสี่นะครับ ก็เป็นข้อมูลฮานอยนะครับผม อ่า วี ไอ พี ของวันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สาม สี่ ห้านะ วิ่งเป็นสามกับสี่นะครับผมสำหรับข้อมูลของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ทีนี้มาย้ำนะครับผมตัวเลขนะครับผมสี่ชุดนะสี่ชุดนะครับผม สี่ชุดเป็นชุดนี้นะครับผมสามเจ็ดนะครับสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดนะครับสี่ชุด ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ของ วี ไอ พี นะครับผมหกชุดนะตัดไม่ลงนะครับ ทีนี้มาดูฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติเด่นสี่ชุดนะครับผมเป็น ฝั่งขวามือนะครับผม หกเก้า หกแปดนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดแปดอ่ะสี่ชุดนะครับฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือนะครับผม หกสี่หกสี่มัน สงสัยคงจะเด่นตามนี้แหละนะครับผมเป็นหกสามแล้วกันนะครับ หกสาม กลายเป็นแปดเด่นเลยนะครับเนี่ยกลายเป็นแปดเด่น ฝั่งนี้อ่ะนะครับผม ผมวิเคราะห์ตามนี้เลยนะครับเพราะว่าสามหกเรามีในนักฆ่าฮานอยไหม สามหกไม่มีนะครับ สามหก สามเจ็ด สามหก สี่หกไม่มีนะครับ สามหก สี่หกไม่มีดังนั้นนะครับผมอ่ะ เอาตามนี้เลยนะครับ สามเจ็ด นะครับ สามแปด สี่เจ็ด สี่แปดนะครับสี่ชุด <coughs> อ่าฮานอยพิเศษนะครับผมเหมือนกันนะครับสี่ชุดสามเจ็ด สามแปดนะครับสองเจ็ด สองแปด หกห้า หกหก เจ็ดห้านะครับ เจ็ดหกแล้วก็แปดหกนะครับฝั่งนี้อ่ะหกหกนะครับไม่ใช่นะ <laughs> โทษทีนะครับผม หกห้าเจ็ดห้านะครับ เจ็ดหกแปดหกอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมเป็นข้อมูลของฮานอยนะครับในวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเด่นฝั่งละสี่ชุดนะ เด่นฝั่งละสี่ชุดนะครับผม เด่นฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้หกนะไปเลือกเอานะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้เป็นข้อมูลนะครับผมฮานอยแล้วก็หวยลาวนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านจงโชคดีนะครับผมเฮงๆรวยๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับอ่ะแคปข้อมูลนะครับแคปข้อมูลแคปข้อมูลแล้วก็ไปเลือกดูนะครับแคปข้อมูล ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี นะครับผมแล้วก็ สูตรนักฆ่าฮานอยนะครับผมชอบสูตรไหนก็ไปเลือกใช้งานเอานะครับผมตัวเลขที่เด่นนะครับวันนี้เป็นสายเจ็ดนะครับเจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง แปดหก แปดสี่ แปดสามนะครับแล้วก็แปดสองส่วนสูตรที่เจ็ดนั้นผมยังไม่ใช้งานเนาะ อ่ะนะครับ สูตรเจ็ดยังไม่ใช้งานนะครับแต่เมื่อวานเขาเข้านะครับเพราะว่าเขาตรงกัน วันนี้ข้อมูลที่ตรงกันนะครับมีสี่เจ็ดนะครับ สามเจ็ดนะครับแล้วก็สองเจ็ดนะครับที่ตรงกันนะครับมีแค่นี้เองนะครับ หกศูนย์อ่ะมีหกศูนย์ด้วยนะครับผมที่เป็นข้อมูลตัวเลขที่ตรงกันนะครับ หกศูนย์ สี่ศูนย์นะครับ สามศูนย์ แล้วก็สองศูนย์นะ ภายในเก้าตัวอ่ะสิบสองตัวนี้นะครับผมน่าจะติดฮานอยนะครับ สักสามฮานอยเนาะจะติดตัวไหนบ้างนะครับผมไม่รู้นะแต่สูตรหกนี้มันเป็นนะครับผมสูตรฮานอยปกตินะครับ สูตรฮานอยปกตินั้นตัวเลขนะครับเด่นอยู่ที่แปดตัวนี้นะครับเจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปด หก แปด สี่ แปด สาม และก็แปด สองนะครับภายในแปดตัวเลือกตัวที่ชอบนะครับนำไปใช้งานฮานอยปกตินะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ